ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ อยู่ตรงใกล้ๆเอ่อตั้งอยู่บนถนนรัชดาแล้วกันเนาะ ฝั่งตรงข้ามของฟอร์จูน เรากำลังจะไปงานที่เรียกว่า จ๊อดแฟร์ค่ะ ทางเข้านะคะ สังเกตง่ายๆอยู่ชั้นหนึ่งที่มี Starbucks นะคะ หรือตรงประตู Family Mart ไปค่ะ เราพาไปเที่ยวกัน จ๊อดแฟร์คืออะไร พอเดินทะลุประตูมานะคะ ก็จะเห็นว่าหลังคาขาวๆตรงข้างหน้าคืองานจ๊อดแฟร์ เราก็จะออกจากตัวห้างของเซ็นทรัลพระรามเก้า ตรงนี้นะคะ เดินค่ะ เดินมาเลยค่ะ ข้างหน้าเป็นตึกยูยูนิลิเวอร์นะคะ ถ้ามาก็แนะนำว่าให้จอดรถที่เซ็นทรัลพระรามเก้าได้ โอ้คนเดินเยอะเลย นี่ ตรงนี้เรียกว่าเป็นงาน จ๊อดแฟร์
งานนี้แหละที่ไกด์ได้กิน
ฝั่งซ้ายอ่าฝั่งซ้ายเป็น Organic Weekend ย่า เราไปงาน Organic Weekend กันดีกว่า
แล้วก็มานี่เหรอ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเดินจ๊อดแฟร์ต่อนะคะ
ร้อนคนเดินน้อยเย็นกว่านี้คนเดินเยอะ
นี่ นี่ข้างในจะเป็นงานออร์แกนิกนะคะ น้ำอ้อยคั้นสด อืม ไข่ไก่ออร์แกนิก โชกุนเบตง ครับผม อืม นี่เขาจำลอง จำลองการปลูกเกษตรผสมผสานมาด้วยนะคะ นี่ จากตรงนี้ก็จะเห็นเนาะว่า จริงๆทางเข้างานก็เข้าทางนู้นได้ด้วย Organic Weekend Market นะคะ มีไก่ นกเข้าไปกินด้วยเหรอ นี่ตัวนั้นเขาเขานอนฟักไข่หรือเปล่าน่ะ กกไข่แล้ว เออ ใช่ กกไข่มันมีพูดผิด
ถ้าจุดไฟกลางคืนอ่ะมันมืดยังไม่มืดมันก็จะไม่นอน
มีนกตัวนั้นมัน
ต้องลองเอาปิดมืดเออมันก็กินทั้งวันทั้งคืน
มันมากินข้าวด้วยอะสิ
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เอาไปเลี้ยงได้ไหม
เอาไปเลี้ยงแล้วเบลนี่ทำยังไงล่ะลูก
นี้
อืม
มันไม่ได้กบถ่ายมันก็แค่อยากรู้ว่าข้างในมีไก่เนี่ย
อืม
อยากรู้
ปลูกผักทานตะวัน
สองวันสองวันก็ได้กินสบาย
เฮ้ยนี่ทำได้ไหม ได้ไหม
อืม
อีได้ไหม อีได้ไหม
อะไรลูก
เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยเขาเอามาทำไมอ่ะ
เราต้องดูว่ามีพื้นที่ปลูกอะไรบ้างลูก
ไม่มีพื้นที่เลย
อืม
งั้นก็ไป ไปดู
ไปดูป่ะ ไปดูอย่างอื่นอ่ะ รอคุณย่าก่อน รอคุณย่าก่อน นี่กายดูสินี่
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรล่ะ
อ๋อเหยื่อต้นอ่อนทานตะวัน
ปลูกยากไหมคะ
ปลูกยากไหม ไม่ยากค่ะประมาณหกวันก็ทานได้แล้วค่ะ
หกวันน่ะเหรอ
สามวัน
อืม
ก็เหมือนกับถั่วงอก
มันเป็นมันคือต้นอะไรอ่ะ เป็นแค่ต้นไม้อยู่ข้างใน
โหยกล้วยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ กล้วยหวีเท่าไหร่คะเนี่ย อ้าว หลับ คนขายหลับ ไปเถอะ <laughs> คนขายหลับ รับบริจาคของมือสอง
ไปไหนต่อ
เออ เดินไปทางไหนต่ออ่ะ เดินทางนี้ได้ไหมอ่ะ
มีเดินทางนี้ได้ไหม
นี่เดินทางนี้ก็ได้เนี่ยกายไปสิ เขาขายต้นไม้ด้วย
ไม่เดินไปเลย กูด่า
อืม
ทำไมใบไม้มันเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ตัวฟอกอากาศ
นี่เรามีอันที่เราปลูก
ใช่คุณย่าปลูกไว้
เนี่ยปลูกไว้เกิดพวกยาก
กายระวังเปียก มีให้อาหารปลาอยากให้อาหารปลา ได้ไปให้อาหารปลาได้ไหม เฮ้ยนั่นไงปลา
อุ้ยเขามีสนามให้เด็กเล่นด้วยนะตรงเนี้ย
นี่ไปขอดูอันนี้นะ
คนยังไม่ค่อยเยอะหรอก
ยังไม่เย็น
เย็นเย็น
ไอ้น้ำครีมเค้กได้ยังคะ
ค่ะ คืออะไรคะ
อันนี้เป็นครีมเค้กค่ะแบบพวกธนบัตรหรือว่าเป็นการ์ดกุญแจอย่างเงี้ยค่ะทำความสะอาดใส่ในซองนี้ค่ะ
อ๋อ ไปใส่ซองเพื่อให้แบบทำความสะอาดได้
ใช่ค่ะ
อ่า แต่น้องไปเล่นบ่อทรายตรงนั้นละ <laughs>
อยากให้อาหารปลา
ตรงนี้ชิลมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อยากให้อาหาร เย็นกินอะไร โอ้ นู่นไงฝั่งนู้นน่ะมีอยู่ เนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
นี่บรรยากาศนะคะ คิดว่าน่าจะ หลังห้าโมงเย็นเนี่ย ก็น่าจะร่มรื่นมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะเดินโซนตรงนู้นอีกนะคะ อืม
อ่า
ที่นั่งได้เลยนะคะ
โอเค
มาร่วมทำได้นะ
รวมทำได้เลย อันนี้มาครอบครัวเดียวกันเนาะ
อื ม
โอเคค่ะ อยู่ไกลไหมคะพี่จ๋า
ต้นอ่อนข้าวสาลีค่ะ
อ่าอาทิตย์หน้าครูต่ายไม่ได้มานะคะ ติดถูกเอ่อภารกิจ อาทิตย์ที่ อาทิตย์ที่ค่ะ
ร้อนมาก
อ่า
ร้อนดิ
กิจกรรมดีๆนี้ต้องขอขอบคุณนะคะเอ่อกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะที่ ได้รับเกียรตินะคะ มาเป็นวิทยากรสอนในวันนี้นะคะ
วัวมันจะชอบกินอันนี้
รู้สึกยินดีมากเลยที่ท่านอธิบดีมานั่งชมด้วยตัวเองนะคะ
มาอย่างเนี้ย
อีกท่านเดียวเท่านั้นนะคะ ขออีกท่านเดียว ท่านที่สิบนะคะจะเป็นใครใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัลของเรานะ
เดี๋ยวเราจะมาลองปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีกันนะคะ
วัน